มาแล้ว คุณคะ คุณช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมคะ
ช่วยอะไร
ช่วยถือของให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันจะไปเข้าห้องน้ำนะคะ นะคะ แป๊บเดียวค่ะ
เออ เอามา จะไปนานไหมเนี่ย มีทองจริงเหรอเนี่ย ทอง ของจริงเหรอเนี่ย โอ้ย เส้นใหญ่ซะด้วย ท่าทางจะได้หลายบาท
รอนานไหมคะคุณ ขอบคุณนะคะที่ช่วย
อืม
ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
อืม
ก็นึกว่าจะมีน้ำใจที่แท้ก็ตั้งใจจะขโมยนี่เอง
สมัครงานเชิญด้านบนเลยครับ
ค่ะ
ใครมาวางอะไรไว้ตรงนี้เนี่ย เกะกะ ทอง ของใครเนี่ย
ใส่ทองปลอมมาทั้งชีวิตวันนี้มีทองแท้ใส่กับเขาบ้างแล้วสวยมากเลย
อืม งั้นแค่นี้นะ
มองอะไร นี่กล่องของเธอหรือเปล่าเมื่อกี้ฉันเดินเตะ
อ๋อ ใช่ค่ะ ของฉันเอง ขอบคุณมากนะคะ
วันหลังก็วางให้มันดีๆหน่อยล่ะ
ขอโทษด้วยค่ะ คิดว่าฉันดูไม่ออกหรือไงว่านี่มันทองปลอม คุณคะ คุณทำทองร่วงหรือเปล่าคะ ถ้าเป็นคนประเภทเดียวกับสองคนนั้นจะต้องบอกว่าเป็นทองของตัวเองแน่ๆเลย
ทองของใครเนี่ย มันไม่ใช่ของฉันหรอกค่ะ ฉันไม่มีทองเส้นใหญ่ขนาดนี้หรอก
ไม่ใช่ของคุณเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ของฉันแน่นอน มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ <laughs> เปล่าหรอกค่ะ น่าจะเป็นทองของที่ร้าน พนักงานน่าจะทำตกไว้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
เชิญค่ะ คนไม่โลภแบบนี้หายากนะเนี่ย
รอนานกันไหมครับ
ไม่นานค่ะคุณเลขา
ใช่ค่ะ พวกเรารอแป๊บเดียวเองค่ะ
ผมจะมาแจ้งว่าจากการประเมินทั้งหมดผลออกมาแล้วนะครับ
ผลออกแล้วเหรอคะฝนใช่ไหมคะที่ผ่าน
ไม่ใช่หรอก ต้องเป็นบีมแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่พวกคุณหรอกครับ คนที่ผ่าน คือคุณวาครับ
ฉันเหรอคะ
ใช่ครับ คุณวาเป็นคนเดียวที่ผ่านการคัดเลือกครั้งนี้ครับ
ได้ยังไงคะ ดูสารรูปมาสิคะ ไม่เหมาะกับการเป็นพนักงานร้านทองเลยสักนิด
ใช่ค่ะ เลือกมันไปได้ยังไงคะ ใครเป็นคนเลือก
ฉันเอง
มาสคอต แกเป็นแค่มาสคอต มีสิทธิ์อะไรมาเลือก
ต้องถามว่าทำไมเขาจะไม่มีสิทธิ์มากกว่า เพราะว่าเขาคือคุณออย เจ้าของร้านทองนี้ยังไงล่ะครับ
เจ้าของร้าน
ใช่ค่ะ ทั้งหมดมันเป็นแผนของฉันเอง พวกคุณสองคนไม่มีความซื่อสัตย์ แอบขโมย และสลับทองไป การที่พวกคุณทำแบบนี้ ฉันแจ้งความจับพวกคุณได้เลย รู้ใช่ไหมคะ
อย่าจับฉันเลยนะคะ ที่ฉันทำไปเพราะความรู้มันบางตาค่ะ
ใช่ค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจให้โอกาสพวกเราเถอะนะคะ
เชิญพวกคุณสองคนกลับไปได้แล้วค่ะ ฉันไม่ต้องการคุยอะไรกับพวกคุณอีกแล้ว
แล้วก่อนไปผมขอทองคืนด้วยนะครับ
ได้ค่ะ เนี่ยสลับทองเลย อุ้ยเสียดายรู้งี้ฉันไม่น่าโลภมากเลยอุ้ย
คุณวาคะ ยินดีกับตำแหน่งพนักงานคนใหม่ของร้านฉันด้วยนะคะ
ฉันก็ต้องขอบคุณเหมือนกันค่ะ ที่คุณออยไว้ใจเลือกฉันเข้ามาทำงาน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที